สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ aof the best นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับเป็นอ่า Ranger XLT นะครับอ่าแต่งสไตล์แบบ offroad เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม มาเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับ เป็นกันชน Hamer นะครับผม นี่นะครับ มาคู่กับกระจังหน้าทรง Raptor นะครับ พร้อมกับสกู๊ปแรดนะครับ บานใหญ่ พอมองมุมนี้แล้วมันจะดูแบบดูดูหน่อยนะครับ นี่แล้วคันนี้นะครับเป็นไฟหน้า Mustang นะครับ ปกติแล้ว XLT นะครับจะไม่มีเจ้า Daylight นะครับ อันนี้จะมี Daylight มาให้นะครับ แล้วก็มีไฟวงแหวนสี่เหลี่ยมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไง นี่ครับ ไฟหน้านะครับ พร้อมไฟวิ่งนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ต่อมานะครับ ด้านข้างก็จะเป็นคิ้วล้อหกนิ้วมีหมุดนะครับ มาพร้อมกับ ล้อลายหยดน้ำขอบขาวนะครับ Lenso นะครับ Lenso Max นะครับนี่อ่ะเดี๋ยวดูด้านข้างกันครับว่าสวยขนาดไหน สวยและลงตัวมากๆนะครับ ต่อมาด้านข้างรถเลยก็มีสติกเกอร์ลายโคนนะครับ ครอบไฟท้ายสีดำนะครับ ตามด้วยขาดไม่ได้เลยคือกันชนหลังเหล็กนะครับ กันชนหลังเหล็กของ Outlander นะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูรอบๆกันนะครับ นี่คือโดยรวมนะครับ คันนี้ที่มีเพิ่มเติมมานะครับ ก็คือจอ Android นะครับนะครับ มีกล้องบันทึกหน้ารถแล้วก็กล้องถอยหลังนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่คือจอ Android นะครับ สามารถฟังเพลงเชื่อมต่อบลูทูธได้ดู YouTube หรืออะไรก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกล้องหน้ารถกัน นี่นะครับ กล้องบันทึกหน้ารถพอดีฟิล์มเพิ่งติดนะครับ มันก็เลยยังแปะกล้องไม่ได้นะครับ ดูความชัด ถือว่าชัดมากเลยนะครับ อือฮึนะครับ แล้วก็ดูเดี๋ยวดูกล้องถอยหลัง นี่ครับกล้องถอยหลัง ชัดเจนนะครับ เห็นชัดเจนเลยนะครับ ทีนี้อ่าฮะโอเค ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ XLT หล่อๆแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อออฟได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ ห้า สี่ ห้า สอง สาม นะครับ สามารถติดต่อผมได้เลยหรือเพจขายฟอร์ดและจะร้องว่า The Best นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับผม ขอบคุณครับ